สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานับเลขให้ทุกคนดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ค่ะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
ภาษาจีนค่ะ
一、一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
ภาษาเมียนมาค่ะ ติ
တစ် နှစ် သုံး လေး ငါး ခြောက် ခုနစ် ရှစ် သုံး 10
เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ